เคยเห็นสัปทนด้ามดำกันไหมคะ โดยปกติแล้วสีด้ามและโครงสัปทนเนี่ยมักจะเป็นสีแดง อันนี้พี่พูดถึงในกรณีที่เป็นโครงสัปทนที่เป็นโครงเหล็กนะคะ โดยปกติแล้วโครงของสัปทนเนี่ยก็จะทำมาจากวัสดุสองประเภทแบบหลักๆเลยก็คือ อันดับแรกคือโครงเหล็กตัวซี่ของโครงสัปทนเนี่ยจะเป็นเหล็กทั้งหมด ส่วนด้ามจับเนี่ยจะเป็นไม้ สีที่พบเห็นโดยทั่วไปของโครงสัปทนและด้ามไม้เนี่ยก็จะเป็นสีแดง แล้วก็วัสดุอีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาทำโครงสัปทนก็คือไม้ ซึ่งสัปทนที่ทำจากโครงไม้เนี่ยพี่ไม่ชำนาญแล้วก็ไม่มีความรู้ด้านนี้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่พูดถึงนะคะ พูดง่ายๆเรื่องไหนที่พี่อู๋รู้พี่อู๋ก็บอก ส่วนเรื่องไหนที่พี่อู๋ไม่รู้เนี่ยก็บอกตามตรงเลยค่ะว่าไม่รู้ กลับมาต่อกันที่สีด้ามและโครงสัปทนกันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสั่งสัปทนไม่มีการระบุว่าขอเปลี่ยนสีเนี่ยจะได้เป็นโครงและด้ามสีแดงนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์พิเศษ ได้สัปทนที่ดูไม่เหมือนใคร อยากเพิ่มความโบราณให้กับสัปทนโบราณที่เขาสั่ง ก็มักจะบอกให้พี่เนี่ยช่วยจัดการเปลี่ยนสีของโครงและด้ามสัปทนให้เป็นสีทองบ้างหรือสีดำบ้าง ไม่น่าเชื่อนะคะ แค่การเปลี่ยนสีของด้ามและโครงสัปทนเนี่ยจะทำให้สัปทนคันนั้นเนี่ยดูมีเสน่ห์แตกต่างออกไป หลังจากดูสัปทนที่มีสีดำทั้งสามสีแล้ว เพื่อนๆคิดว่าด้ามสัปทนสีไหนสวยคะ ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะ พี่อู๋อยากรู้